ถ้าวันนี้คิดจะอิจฉาคนอื่น ช่วยอิจฉาให้ดูฉลาดนิดนึงได้ปะคือเราอาจจะเจอหลายคนอะมาโชว์มาอวดความสำเร็จใช่ปะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอิจฉาคนนี้จังเลยอะแต่มันก็มีบางคนที่รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมต้องมาอวดหูยโชว์อวดอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าวันนี้ถ้าเราอยากจะใช้ความอิจฉาให้เกิดประโยชน์คือ ช่วยถีบตัวเองอะให้สำเร็จเหมือนเขาอะจะดีกว่าปะ หลายคนอะได้แต่พูดทับถมคนที่ออกมาอวดความสำเร็จ ได้แต่ต่อว่ามันดูไม่มีวุฒิภาวะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเห็นใครประสบความสำเร็จอะช่วยอิจฉาแล้วก็ทำตัวเองให้สำเร็จเหมือนเขาอะพี่ว่ามันจะเป็นการอิจฉาที่ ดูแบบ ติดแกรมอะไรอย่างเงี้ยมันดูน่ารักดีนะ เพราะฉะนั้นอะเลิกอิจฉาแล้วว่าให้คนอื่นดูแบบเสียหาย แล้วมาอิจฉาและทำตัวเองอะให้สำเร็จเหมือนเขาอะพี่ว่าอย่างน้อยอะมันก็ดูมีประโยชน์ดีอะ